รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกบนอกกะลาวันนี้ครับจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแผนที่ครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแผนที่ถือว่ามีบทบาทต่อประเทศชาติของเราเป็นอย่างมากครับ ทำไมเราต้องมาละเอียดถึงขนาดวัดความกว้างของสะพานเลย
คือบางทีมันมีรถลำเลียงกำลังพลขนาดใหญ่ว่าเราจะได้ประเมินว่าน้ำหนักควรจะรับที่ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ครับอ๋อ จะเกี่ยวข้องกับระบบความมั่นคงของชาติครับ
ครับ
แล้วมันแตกต่างจากแผนที่ทั่วๆไปยังไงครับแผนที่ชนิดนี้ที่ทำจากโต๊ะ
ถามว่าแตกต่างด้วยทั่วไปไหมเพราะว่ามันจะต้องใช้ความประณีตต้องมีความละเอียดแล้วก็ใจเย็นนิดนึง
ครับ หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของพวกเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางบกทางน้ำหรือว่าทางอากาศครับล้วนแล้วแต่มีแผนที่เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องสำคัญนะครับ ข้อมูลที่เราได้จากสามมิติมันสามารถนำไปทำประโยชน์ในส่วนไหนได้บ้างครับ
ของกระทรวงเกษตรก็เอามาใช้ในการวางแผนเรื่องการจัดการพื้นที่ในการเกษตรกรมชลประทานก็เรื่องของการจัดการพื้นที่แหล่งน้ำการ
ครับ ครับ ครับ
ป้องกันน้ำท่วม
กบนอกกะลาวันนี้ครับก็จะขอพาคุณผู้ชมนะครับออกตามหาตามติดความรู้นะครับในแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับแผนที่ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประโยชน์หรือว่าการสำรวจหรือแม้แต่การทำแผนที่ในรูปแบบต่างๆครับจะสนุกและยุ่งยากมีขั้นตอนซับซ้อนสักแค่ไหนติดตามให้ได้ในกบนอกกะลาวันนี้เลยครับ สำหรับสถานที่แรกนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักกับแผนที่นั่นก็คือกรมแผนที่ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยแห่งนี้ครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาบริเวณซึ่งดูแล้วเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมๆเลยนะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่เรียกว่าหาดูได้ยากนะครับแต่ว่าแต่ละชิ้นนี่จะทำอะไรบ้างนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูหน้าตานี่แปลกๆไม่เคยเห็นเลยครับ เรียกว่าที่นี่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมๆเลยนะครับ พี่เม่นครับในห้องนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับการทำแผนที่มันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับสมัยก่อน
อ่า ใช่ครับใช่ในยุคแรกๆเนี่ยการทำแผนที่เราก็ใช้พวกกล้อง
โอ
รังวัด้ต่างๆพวกนี้เนี่ยแต่ก่อนนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์
มากเลยนะครับ ครับ
อาจจะต้องใช้เรื่องแดดเพื่อจะหา
ครับ ครับ
ระยะหาทิศทาง ด้วยนะครับแต่ก่อนนี้ต้องใช้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราในการหาทิศทางหาพิกัดต่างๆ
ครับ ครับ อุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับบางชิ้นต้องบอกว่าเก่าแก่มากๆครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ก็จะหน้าตาแปลกๆอย่างที่เห็นนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยกล้องรังวัด กล้องวัดมุม
พวกนี้เป็นอุปกรณ์ประกอบในการเข้าพื้นที่ในสนาม
โอ้นี่
ในภูมิประเทศเป็นกล้องวัดระยะวัดมุมเรียกเซ็กแตนนะครับอันนี้ก็วัด
ครับ โหนี่หนักหนักมากนะครับและอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับนั่นก็คือนาฬิกาโครโนเมตรที่ใช้หาค่าเวลาในงานดาราศาสตร์
มุม
เข็มทิศโบราณในรูปแบบต่างๆเครื่องคำนวณ กล้องรังวัดดาราศาสตร์ เป็นปืนหรือเปล่าครับเหมือนปืนใหญ่เลยนะครับ
มันเหมือนนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่จริงๆเป็นกล้องรังวัดดาราศาสตร์กล้องดูดาวนั่นเองซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยกรมแผนที่เนี่ย
อืม ครับ
มีหอดูดาวด้วย
ครับ
นะครับซึ่งกล้องตัวนี้แหละจะประจำอยู่ที่หอดูดาว
ครับเอาด้วยเหรอครับ
คือการรังวัดดาราศาสตร์เนี่ยใช้ในการหาตำแหน่งด้วย
ครับ
สมัยก่อนนี้
อ๋อ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเราต้องรังวัดเพื่อหาจุดเป็นการคล้ายๆกับการเก็บสถิติ
ครับ ครับ
ในแต่ละช่วงในการรังวัด
อืม ครับ
ครับ
โหดูแล้ว
น้องทราบไหมครับไอ้ที่เห็นเป็นคล้ายๆตะเกียงมันคืออะไร
สองข้างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่ทราบนะครับน่าจะเป็นตะเกียง <laughs> ใช่ไหม
<laughs> จริงๆมัน
มันไว้ทำอะไรครับ
ก็คืออย่างที่คือตะเกียงอะแหละ
ครับ
<laughs> ผมพี่ใบไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็คือจะจุดไฟ
เดี๋ยวตะเกียงมันไปจุดไฟ
เสร็จแล้วแสงที่ออกมาเนี่ยมันจะมีเลนส์จะส่องเข้าไปในตัวกล้อง
ครับ ครับ
เพราะว่าเราดูดาวเราต้องดูกลางคืนใช่ไหมครับ
อ๋อโอ้โห
ฉะนั้น
สุดยอดอนาล็อก
เวลาเราส่องไฟเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นมาตราวัดอยู่ข้างในสามารถใช้
ครับ อ๋อ
ดูพวกอ่านค่าองศาได้
ครับและก็ไม่ได้มีแต่เครื่องมืออุปกรณ์ใหญ่ๆนะครับอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆขนาดพกพาอย่างเจ้าแว่นสามมิติแบบนี้ก็มีให้เห็นด้วยครับขอดูหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้เรียก Pocket Stereo ถามว่ายังใช้อยู่ไหมยังใช้อยู่นะครับ
อ๋อยังใช้อยู่เหรอครับ
ใช่ครับยังใช้อยู่
งี้ต้องเรียกว่าเป็นของใช้แล้ว
ของใช้ใช่ครับ
ครับ
เวลาเราทำเราใช้กล้องตัวนี้นะใน Pocket Stereo ตัวนี้
ครับ
ดู
ครับ
ก็จะเห็นภาพเป็นสามมิติขึ้นมา
อ๋อมันนูนขึ้นมาด้วยพอส่องผ่านแว่นอันนี้นะครับจะเห็นว่าไอ้พวกจุดสี่เหลี่ยมๆเทาๆที่
เป็นสามมิติ ภาพสามมิติ ที่เราเห็นเป็นภาพ
เป็นเหมือนอาคารเนี่ยมันก็จะนูนๆจากตอนแรกแบนๆก็นูนขึ้นมาแล้วก็จะมันเห็นชัดกว่าจริงๆด้วยชัดกว่าเยอะเลยครับ
ลองดูต้นไม้ ก่อนนี้เราทำแผนที่เนี่ยนะครับเราก็เจ้าที่สำรวจจะแบกโต๊ะลาก
ครับ
เราก็จะมีแผ่นนี้แต่เป็นแผ่นเปล่าๆเข้าไปในภูมิประเทศนะครับแล้วเขาก็จะใช้ไม้บรรทัดเล็ง
ครับ ครับ อย่างนี้เลยเหรอพี่
ระยะ เล็งลากโซ่ลากอะไรด้วย
คือเอาให้เห็นเลย
ใช่ครับ
ถ้าให้ผมนึกภาพตอนนี้ก็เหมือนแบบเป็นพวกศิลปินที่เขาแบกไปด้วยแล้วก็วาดรูปเหมือนตา
อย่างนั้นเลย จักรยาน
มถนนหนทางนะครับ
ใช้จักรยานใช้ช้างใช้ม้า หรือเกวียนเข้าในพื้นที่
นี่นะครับโอ้โห
ด้วยครับ
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับทั้งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการทำแผนที่ในสมัยโบราณนั้นจะต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมาย นี่นะครับจะเห็นว่าเป็นแผนที่ที่เรียกว่าอันนี้วาดมือแน่นอนนะครับดูก็รู้นะครับ
วาดมือครับมีอุปกรณ์ที่ใช้เขียนด้วยมือนะครับหมึกก็เป็นหมึกพิเศษ
นี่เก่าแก่มากเลยนะครับถือว่าเป็นงาน
จะติด ละเอียดมาก
ฝีมืออย่างหนึ่งเลยนะครับถนนวิสุทธิกษัตริย์
ใช่ใช่ครับเห็นเลย ครับใช่ใช่
นี่ตรงนี้โอ้เป็นอย่างนี้อ๋อ
คือนอกจากที่เราจะทำแผนที่แล้วเนี่ย
ครับ
ในช่วงนั้นเราก็ยังทำตัวผังพระราชวัง
ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ
สมัยก่อนเห็นไหมครับยังเป็นนาเป็นไร่อยู่
เห็นว่าเป็นมาดมือเป็นปากกาเป็นนาเป็นไร่เยอะมากนะครับไอ้ส่วนเขียวๆนี่ใช่ไหมครับ
เป็นนาเป็นไร่อยู่นะครับในฝั่งทนใช่ครับเป็นนาเป็นไร่อยู่เลย
โอ้โหถ้าสมัยนี้นี่ไม่น่าจะใช่แล้ว <laughs> น่าจะเป็นตึกเยอะๆ การทำแผนที่ในประเทศไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ทรงเล็งเห็นประโยชน์และความสำคัญของวิชาการสำรวจและการทำแผนที่ครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการทนุบำรุงและพัฒนาบ้านเมือง ซึ่งในยุคนั้นครับถือว่าเป็นวิชาการสมัยใหม่ที่ต้องอาศัยหลักวิชาและอุปกรณ์เครื่องมือของประเทศทางฝั่งตะวันตกและด้วยเหตุนี้พระองค์ทรงได้พระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งกองทำแผนที่ทดลองขึ้นครับในปีพุทธศักราช 2418 โดยมีนายเฮนรี่อาราบัสเตอร์เป็นหัวหน้าซึ่งในสมัยนั้นครับประเทศสยามมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและความต้องการของแผนที่ที่มีเพิ่มมากขึ้นครับจึงทำให้กองทำแผนที่เพียงกองเดียวไม่สามารถรองรับความต้องการจำนวนมากได้และด้วยเหตุนี้ครับพระองค์ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานกำเนิดโรงเรียนแผนที่ขึ้นในปีพุทธศักราช 2425 พร้อมกับโปรดเกล้าให้กรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนแผนที่และแต่งตั้งนายเจมส์ เอฟ. แมคคาธีหรือว่าพระวิภาคภูวดลเป็นครูใหญ่ครับจนได้ผลิตบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถจำนวนหนึ่งแล้วทรงประกาศพระบรมราชโองการให้จัดตั้งกรมแผนที่ขึ้นโดยมีนายเจมส์ เอฟ. แมคคาธีมาเป็นเจ้ากรมแผนที่คนแรกในวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2428 ซึ่งก็กว่า 130 ปีมาแล้วครับ และประโยชน์ความสำคัญนะครับมีความสำคัญยังไงบ้างสำหรับการพัฒนาประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาพแผนที่เนี่ยซึ่งมันจำลองภาพภูมิประเทศมาอยู่ในมือเราแล้วเนี่ยเราก็จะวางแผนได้ง่ายขึ้นหรืออย่างเช่นเรื่องของการเพาะปลูกนะครับเราอยากจะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะที่จะปลูกอะไรก็จะบอกว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นดินประเภทไหนเหมาะกับการปลูกอะไรมันง่ายมากถ้าเรามีแผนที่อยู่ในมือนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญมาก
ความสำคัญของแผนที่ทหารนะครับก็จะมีข้อมูลพื้นฐานเสมือนกับการจำลองภูมิประเทศไว้ในกระดาษครับเพื่อใช้ในการวางแผนในงานด้านต่างๆซึ่งแผนที่ทางการทหารก็จะมีองค์ประกอบสำคัญหลักๆเช่นถนนทางน้ำเส้นชั้นความสูงหมู่บ้านและเมืองต่างๆหรือที่เรียกกันว่าแผนที่พื้นฐานซึ่งหน่วยงานต่างๆนะครับก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเป็นพื้นฐานข้อมูลในการทำแผนที่เฉพาะเรื่องต่อไปครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเปรียบเสมือนวัตถุดิบที่สำคัญหรือเรียกได้ว่าเป็นแผนที่ต้นแบบที่จะนำไปทำเป็นแผนที่ในรูปแบบอื่นๆเลยก็ว่าได้ครับและตอนนี้นะครับข้างหน้าของผมก็มีแผนที่เยอะแยะหลายแบบมากเลยนะครับเดี๋ยวต้องถามพี่เม่นว่าแผนที่จริงๆแล้วมันแบ่งเป็นหลักๆกี่ชนิดนะครับพี่เม่น
กรมแผนที่ที่เราแบ่งเนี่ย
ครับ
หลักๆที่เราใช้ก็แบ่งตามประเภท อีกแบบนึงก็คือแบ่งตามมาตราส่วน
ครับ
นะครับซึ่งถ้าแบ่งตามประเภทเนี่ยก็จะแบ่งในลักษณะของ แผนที่แบบแบนราบ planimetric map นะครับ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับโลก พื้นโลกหรือว่าแผนที่แสดงสเกลเล็กๆนะครับซึ่งตรงนี้จะไม่มีการนำเสนอในเรื่องของความสูง
ครับ ก็คือเราเห็น
อย่างแผนที่โลก
อย่างแผนที่โลกนี้เราก็จะเห็นว่าประเทศ
ใช่ ตาง
ต่่างๆนี่อยู่ตรงไหนเขตเส้นแดนอยู่ตรงไหนแต่ว่าไม่เห็นความสูงของภูเขาหรือว่า
ๆมี ใช่ เส้นชั้นต่างๆหรือว่าจุดบอกความสูงจะไม่มีส่วนแผนที่ที่มีการใช้เป็น
เส้นชั้นต่างๆนะครับ
หลักในการพัฒนาประเทศนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าแผนที่แบบ topographic นะครับ map นะครับตัวนี้จะเป็นแผนที่แสดงภูมิประเทศจะมีการบอกเส้นแสดงเส้นชั้นความสูงแล้วก็จุดความสูงนะครับมาดูได้นะครับว่าภูเขาลูกนี้มีความสูงเท่าไหร่
ครับ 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 อ๋อ ครับ
แผนที่แบบพิเศษจุดวัตถุประสงค์การทำแผนที่แบบพิเศษหรือแผนที่เฉพาะเรื่องนี้ก็คือสมมติเราอยากแสดงแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เราก็จะใส่รูปภาพ หรือสัญลักษณ์
อืม ครับ
เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวนั้น
และนอกจากแผนที่ที่พี่แม่นได้บอกไว้นะครับก็ยังมีแผนที่อีกมากมายหลายชนิดแล้วแต่จะนำไปใช้งานในด้านไหนครับและถึงแม้ว่าการทำแผนที่ในปัจจุบันนะครับจะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆและมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไปมากแล้ว แต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่ายังมีสถานที่ที่หนึ่งครับที่เรายังสามารถเห็นการทำแผนที่ในรูปแบบที่ใช้มือเขียนซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบการทำแผนที่อันเก่าแก่และดั้งเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แต่จะเป็นที่ไหนนั้นติดตามช่วงหน้าครับ
ครับ
แล้วมันแตกต่างจากแผนที่ทั่วๆไปยังไงครับแผนที่ชนิดนี้ที่ทำจากโต๊ะ
คำว่า ถามว่าแตกต่างด้วยทั่วไปไหมในเรื่องของการดำเนินหรือการจัดทำในวิธีการมันแตกต่างเพราะว่ามันจะต้องใช้ความประณีต
ครับ อ๋อ